สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
การกลับมาในรอบ แปด ปีของแจ็คไอเฟล เจ้าของเพลงดังในอดีตอย่างตะเกียงวิเศษและเจ็บลึก ซึ่งเป็นเพลงดังในยุค เก้าสิบ ในยุคที่เพลงร็อกแดนครองเมืองค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แจ็คได้ออกซิงเกิลเพลงคนด้านมืด โดยมีขานไทเทเนียมมา featuring ด้วย โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้ออกอีกหนึ่งซิงเกิลเพลง บ้าใบภายใต้สังกัด Yes Record ของเสกโลโซหลังจากนั้นก็ผันตัวมารับงานละครทางช่อง เจ็ด เอช ดี และทางช่องททบ ห้า เอช ดี ค่ะ โดยล่าสุดกลับมาพร้อมกับซิงเกิลเพลงเด็กหน้าซอยที่บอกว่าไม่ธรรมดา โดยแต่งเนื้อร้องและทำนองเอง โดยมีพี่เวสป้าวงสเตอร์ ดูแลและควบคุมการผลิตทุกขั้นตอน ได้พระเอก เอ็ม วี สุดฮอต คิมมอนวโรดมมาแสดง ประกอบกับนางเอกรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์น้องธาราธาราทิพย์ รับชมกันได้ทาง YouTube และช่องทางโซเชียลมีเดีย Facebook แจ็คไอเฟล หรือแฟนเพจอธิบดีแจ็คไอเฟลค่ะ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ที่มาร่วมนะครับ น้องคิมมอน น้องต้าบีมิกนะครับ น้องเตย น้องแสนดี น้องแฮก น้องดิว แล้วก็อาจารย์ของผมพี่กิ๊กนะครับนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็บอกตรงว่าหายไป แปด ปี ไม่ได้ทำ music มานาน วันนี้ก็มีโอกาสมาทำงานเพลงอีกครั้งหนึ่ง ก็มีขลุกขลักนิดหน่อยครับ แต่ก็ ไปได้ครับผม สนุกครับ ก็เหมือนจับปูใส่กระด้งดีครับ <laughs> เห็นอย่างนี้สนทุกคนครับผม เอ่อจริงๆจริงๆก็มีครูมิ้งด้วยครูมิ้งอยู่ไหนเนี่ยครูมิ้งครูมิ้งก็ ครูมิ้งก็แบบมาช่วยตอนผม เป็นเป็นฉากคอนเสิร์ตของผม ถ้ายากถามว่ายากไหมก็เราเตรียมทำการบ้านมาดีครับผม มันก็มันก็อาจจะขลุกขลักบ้างในเรื่องของเวลานะครับ แต่ก็ผ่านไปได้ครับผม คือทำไมผมถึงทำเพลงนี้ โลกมันเครียดถูกไหมครับ ปัจจุบันโลกมันเครียดเรามันมีอะไรต่างๆ มากมายถาโถมคนไทยเยอะแยะ แล้วก็เอาใจช่วยมาตลอด เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเราน่าจะมีอะไรที่มันฟังแล้วเห็นรอยยิ้ม ฟังแล้วมันสนุก ฟังแล้วฟังเพลงนี้แล้วอยากเต้นรำนะครับ ก็เลยทำเพลงไม่เครียดออกมา ชื่อเพลงเด็กหน้าซอยครับผม อาจจะหวาดเสียวนิดแต่เนื้อเรื่องไม่มีไม่มีล่อแหลมเลยนะ ไม่ใครอย่าไปคิดนะ คิดเองใช่ไหมนักข่าวทุกคนคิดผมรู้ จริงๆ เพลงน่ารักเป็นเรื่องของเด็กในซอยสองคน แก๊งในซอยเด็กๆเขารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆ แล้ววันหนึ่งเขามาเจอกันเด็กที่เคยโดนแกล้งขี้เหร่ขี้เหร่ก็สวยมาเป็นนางเอกเป็นแก๊งนางเอก พระเอกก็เลยไปตามจีบนางเอกก็บอกโอ๊ยนี่มาแกล้งกูตั้งแต่เด็กกูไม่สนหรอกก็ตามจีบกันจีบกันไปจีบกันมาไม่ติดสักทีจนพระเอกก็คิดมุกได้วันหนึ่งพาไปชวนไปดูคอนเสิร์ตเอ๊ะตรงนี้ถามว่าผมอยู่ตรงไหนผมอยู่ในคอนเสิร์ตครับผมเขาก็มาดูคอนเสิร์ตแจ็คไอเฟลกับเพลงเด็กหน้าซอยมันก็จะมีการจีบกันในคอนเสิร์ตก็จะมีท่าเต้นน่ารักน่ารักเดี๋ยวรอตามดูใน music ครับผมจริงๆอยู่เบื้องหลังมาพักหนึ่งแต่ก็ยังมีเล่นละครนะแต่หลายคนก็คงจะได้ได้ผ่านบ้าง ก็เรื่องตื่นเต้นไม่น่าจะมีแล้วรุ่นนี้เนาะ หมดหมดแล้วครับมีแต่มีแต่ความแบบอยากทำให้มันดีตื่นเต้นคงไม่ตื่นแล้วล่ะครับ
คือจริงๆอ่ะ เราเองเราก็ก็มีโอกาสได้ทำเพลงได้เป็นแบบว่าบอยแบนด์อ่ะเนาะแล้วก็แบบโหได้ร่วมงานกับพี่แจ็คที่เป็นแบบเขาเรียกว่ารุ่นเดอะเนาะเพราะงั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการสืบทอดการรับอะไรบางอย่างมามันก็เหมือนเป็นพลังบวกแหละครับแล้วเพลงเนี้ยพอได้ฟังก็รู้เลยว่าเฮ้ยเพลงนี้เนี่ย TikTok ต้องมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยกระแสต้องมาแล้วแล้วเราเองเราก็ดีใจที่ได้ทำพอฟังครั้งแรกก็ชอบเลยครับยิ่งพี่แจ๊คแบบโทรมาเล่า story กับตัวเองกับผมเลยนะตอนที่ผมตัดสินใจรับเนี่ย ผมฟังแล้วผมชอบมากผมรู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งก้าวอีกหนึ่ง safe zone ที่ผมแบบไม่ค่อยได้ก้าวไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ลองแบบซ่าๆแว้นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็ต้องลองดูก็พยายามเต็มที่แหละไม่ทำให้พี่แจ๊คผิดหวังแน่นอนครับผมคือตอนแรกอะรอเตรียมพร้อมเพราะว่าฟังจาก story อะเราก็คิดว่าเฮ้ยเราเตรียมแบบเสื้อขาดกางเกงขาดหัวฟูมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเซอร์ๆหน่อยแต่พี่แจ๊คบอกว่ายุคสมัยนี้เนี่ยเด็กแว้นเขามีอินเทอร์เน็ตเขาเปิดดู YouTube เขาหม่ดแล้วเขาไม่มีแล้วแว้นแบบเซอร์เซอร์อะไรอย่างเงี้ยแว้นก็หล่อได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าแกก็เลยบอกเอ้ยเอาเอาแบบสไตล์ตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยทรงผมตัวเองเลยก็ก็ก็รับบีฟมาแบบนี้ครับ
ใช ใช่ ใช่
ก็ตอนแรกที่พี่แจ็คติดต่อมาเขาบอกว่าเนี่ยเขาหานางเอกที่แบบว่า character ที่แบบแก่นแก้วแบบแสนซนแต่ว่าแบบดูร่าเริงอย่างเงี้ยใช่ไหมหนูก็อ๋อสนใจแล้วก็เข้าไปแบบว่าพี่แจ็คก็ส่งเพลงมาให้ฟังแล้วก็บอกว่าเนี่ยจะมีท่าเต้นให้เต้นด้วยแต่ว่าเซอร์ไพรส์ตอนตอนหลังเนาะแล้วก็หนูก็แบบว่าดีใจมากเลยค่ะที่พี่แจ็คให้โอกาสหนูมาเล่นนะคะแล้วก็หนูก็ชื่นชอบมากๆค่ะ
ครับผม
ถือว่าเป็นผลงานชิ้นแรกเลยไหมคะใน เอ็ม วี หรือว่าเคยผ่านมาแล้ว
อ่าก่อนหน้านี้เคยเล่น เอ็ม วี มาแล้วค่ะแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็น เอ็ม วี เรื่องแรกที่เข้ามาเล่นเป็นนางเอกแล้วก็เล่นแบบเต็มตัวเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะเล่นกับพระเอก อ่า
เอ้ย
ยังไม่ได้เข้าฉากกันจริงจังเนาะเออ
ครับ
ใช่ค่ะแต่แบบแอบเห็นอยู่ค่ะเมื่อเช้าก็แบบโอป้าหน้าซอย
ขอ เออ
อ่า
ปาหน้าต่อ
ขอขอเสริมนิดนึงนะครับเรื่องนางเอกเรื่องนางเอกเป็นอะไรที่แบบโอ้ตอนที่ผมรอพระเอกจนผมได้คิมมอนแล้วเนี่ยเรื่องนางเอกเป็นอะไรที่ปวดหัวมากเพราะว่าคิมมอนสูงมากเราจะเอาคนไหนมาเล่นกับคิมมอนมันก็ต้อง balance กันถูกไหมครับจนจนดิวก็ช่วยกันหาช่วยกันคือทีมงานเราช่วยกันหานางเอกมากจนดิวส่งรูปน้องมาก็เห็นมุมนึงเอ้ย
ค่ะ
ก็รู้สึกหน้าเขาดื้อๆดีก็เลยลองโทรไปคุยกับเขาจนได้สัมภาษณ์กันก็ตกลงเลือกเป็นน้องเขา
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ